แหมช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าเทรดเดอร์เนี่ยหันมาสนใจการเทรดชนข่าวกันเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ หรือว่ายังไม่เคยเทรดชนข่าวเลย ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ การเทรดชนข่าวเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ซึ่งมันเพิ่งมาบูมมากๆเนี่ยช่วงที่ทองมันทำ all time high บ่อยๆ เมื่อตอนแบบต้นปีที่ผ่านมานี่แหละ ซึ่งการเทรดชนข่าวเนี่ยมันถือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะนะคะ เราจะใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของตลาดที่มีผลมาจากเหตุการณ์ข่าวแบบสำคัญสำคัญนะคะ ที่มีผลกระทบต่อกราฟคู่เงินที่เราเทรดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนะคะ พวกอัตราเงินเฟ้อ การรายงานทางเศรษฐกิจต่างๆ การประกาศของบริษัทเจ้าใหญ่ๆ การว่างงาน การจ้างงาน หรือว่าข่าวอื่นๆก็ตามแต่อย่างพวกสงครามภัยพิบัติธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ข่าวพวกนี้เนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อตลาดการเงินเหมือนกันนะคะทุกคน อย่างตอนนั้นที่เป็นข่าวภัยพิบัติธรรมชาติที่ญี่ปุ่น อ่ะ อันนี้ก็จะส่งผลต่อค่าเงินเยนเช่นกันนะคะ หรือคำแถลงการจากลุงพาเวลนะคะหลายๆคน
And I remain squarely focused on our dual mandate.
คงจะรู้จักลุง พาเวลเนาะ ทุกคำพูดของแกเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอะไรทำนองนี้ เทรดเดอร์ที่เขาเทรดชนข่าวเนี่ยก็มักจะติดตามข่าวค่อนข้างใกล้ชิดนะนะคะ แล้วก็จะหาข้อมูลที่มันอาจจะส่งผลต่อคู่เงินที่เราเทรดด้วย ซึ่งเราต้องทำการวิเคราะห์ข่าวนั้นๆก่อนที่จะมีการประกาศข่าวออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเทรดชนข่าวจริงๆเนี่ยเขาจะเปิดออเดอร์ตอนที่ข่าวออกพอดีเลยนะ หรือไม่ก็ก่อนข่าวออกสักประมาณ ห้าวิ สิบวิประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะทุกคน เน็ตต้องไวนะนะคะ แล้วเวลาต้องตรงด้วย บางที่คือเขาจะเปิดเวลาโลกเลยนะ จะไม่อิงเวลาตามนาฬิกาฝาบ้านของเรานะคะ เพราะมันอาจจะพลาดแบบช็อตสำคัญ หรือว่าจุดสำคัญได้ หรือว่าจุดเข้าออเดอร์ที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ และคำถามยอดฮิต เราจะติดตามข่าวจากไหนอ่ะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งข่าวในตารางและนอกตาราง ในตารางนอกตารางคืออะไรนะคะ ข่าวนอกตารางเนี่ยมันก็จะเป็นข่าวพวก breaking news ข่าวด่วน ข่าวภัยพิบัติประมาณนี้นะคะ ส่วนข่าวในตารางเนี่ยก็จะเป็นพวกข่าวตามตารางประกาศบนเว็บไซต์ใน Forex Factory นะคะ ที่เทรดเดอร์เขาจะใช้ดูเอาไว้เทรดชนข่าวกันนั่นเองค่ะ อย่างแอดเนี่ยเทรดคู่ทองดอลลาร์ซะส่วนใหญ่นะคะ แอดก็จะดูเลยว่าตารางข่าววันนี้ใน Forex Factory เนี่ยมันมีข่าวไหนที่ส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์ ยู เอส ดี บ้างนะคะ ก็จะดูตั้งแต่วันเวลา ข่าวออกอะไรบ้าง ข่าวออกตอนไหนบ้าง ความแรงของข่าว ความสำคัญของข่าว อ่ะ อันนี้แอดก็จะดู อย่างแอดนะคะ จะเทรดชนข่าวเฉพาะตอนที่มันมีข่าวแดง เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ข่าวแดง ข่าวกล่องแดงอะไรสักอย่าง ไอ้ข่าวแดง ข่าวกล่องแดงเนี่ย มันจะเป็นข่าวที่มันรุนแรงมากๆนะคะ ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อกราฟราคาของสกุลเงินนั้นๆแบบแน่นอนนะคะ แอดก็จะดูเลยว่าวันนี้เนี่ยนะคะ มีข่าวแดงกี่ข่าวเพื่อที่จะได้ทำการวิเคราะห์ข่าวก่อนที่ข่าวมันจะประกาศนั่นเองค่ะ พอออกปุ๊บนะคะใน Forex Factory เนี่ยเขาจะประกาศผลข่าวออกมาให้เลยนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากๆ ส่วนข่าวที่เป็นการแถลงการคำกล่าว หรือว่าการสรุปการประชุมนะคะ ก็จะมีพวก Community นะคะ มาสรุปว่าเขาแถลงการว่าอะไรสรุปสถานการณ์การประชุมว่ายังไงบ้างนะคะ รวมไปถึงการคาดการณ์ด้วยค่ะว่าข่าวนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างนะคะ คือมันมีข่าวเยอะมากเลยนะคะ ถ้าจะให้ list ว่าแต่ละเดือนมีข่าวอะไรยังไงบ้าง แอดขอเวลาสามวัน <laughs> นะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่มีความคิดริเริ่มว่าเฮ้ยอยากเทรดชนข่าวอะแต่มันยังกังวลมันแบบมันจะยากไหมต้องมานั่งแปลนู่นนี่นั่นไหมหยุดก่อนค่ะหยุดความคิดนั้นก่อน เพราะว่าใน Forex Factory เนี่ยเขาจะมีคำอธิบายไว้ให้เลยนะว่าข่าวนี้คืออะไรผลออกมาแบบนี้นี่นี่แปลว่ายังไงนะคะ สกุลเงินบินหรือร่วงอ่ะอันนี้คือเขาจะมีบอกไว้เลยนะคะ หรือถ้าแปลไม่ออก Google Translate ช่วยได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะเทรดคู่เงิน ยู เอส ดี หรือว่าคู่ทองดอลลาร์นะคะ แอดก็จะมีให้ดูที่หน้าเพจ Facebook ของทาง TradeRider ด้วยนะคะ แอดก็จะทำการแปลข่าวมาให้เสร็จสรรพเลย จะบอกเลยว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยคืออะไรส่งผลยังไงนะคะ กราฟขึ้นลงเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ลองไปดูไปติดตามกันได้นะคะ ซึ่งข้อดีของการเทรดชนข่าวเนี่ยแบบที่เห็นชัดๆเลยนะ คือทำกำไรไวมาก ในกรณีที่เราวิเคราะห์ถูกทางนะคะทุกคน คือหลังจากที่มันมีการประกาศข่าวออกมาแล้วเนี่ยกราฟนะคะ ก็จะพุ่งแบบนี้หรือว่าจะดิ่งจมดินแบบนี้เลยนะคะ ข่าวแดงส่วนมากเนี่ยก็จะกระแทกแรงแบบนี้ทุกข่าวแน่นอนค่ะ คิดดูว่าถ้าเรานะคะออกออเดอร์แบบหลังข่าวหรือออกออเดอร์ไม่ทันแบบก่อนข่าวอะไรเงี้ย มันเหมือนเราตกรถบัสโรงเรียนนะทุกคนมัน fail นะ หรือถ้าใครออกออเดอร์แล้วไม่กั้น เอส แอล อ่ะแล้วข่าวออกมาสวนทางกับที่เราเปิดไม้อ่ะทุกคนพอคิดภาพบอกว่า อันเนี้ยพอแตกได้เลยนะทุกคน อีกคำถามหนึ่งที่แอดชอบเจอคือใช้ time frame ไหนเทรดชนข่าว ส่วนตัวแอดแอดใช้ เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง ในการเทรดชนข่าว เพราะว่าไอ้ข่าวในตารางเนี่ยมันออกแบบเป๊ะมาก คือถ้าสมมติว่าเขากำหนดมาว่าออกทุ่มครึ่ง ข่าวนั้นจะออกทุ่มครึ่งแบบเป๊ะเลยนะคะ ยกเว้นช่วงแถลงการนะคะทุกคน อันเนี้ยเราต้องรอเขาพูด แล้วก็สรุปมามันถึงจะแบบออกมาได้ คือ time frame เล็กๆเนี่ยเราก็จะเอาไว้ดูการเทรดแบบสั้นๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันข่าวเนี่ยมันมาไวไปไวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น time frame เล็กเนี่ยมันรู้สึกเร้าใจกว่า <laughs> นะคะ เวลาเห็นกราฟวิ่งถูกทางมัน แบบมันตรงใจเราอ่ะ อันเนี้ยคือมันจะเห็นแบบได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เป็นการเทรดที่จบไวนั่นเอง นั่นแหละค่ะ สรุปง่ายๆเลยคือเทรดชนข่าวสิ่งที่สำคัญคือ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตต้องไว สอง ความไวในการออกออเดอร์นะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมช่วงนี้ถึงฮิตเทรดชนข่าวมากๆนะคะ เพราะว่ามาไวไปไวจบไวได้ไว แล้วก็เจ็บไวด้วยนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ